สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rebel Inc. นะครับ ไปที่แมปป่า Pistachio ด้วยตัวนักเศรษฐศาสตร์ เปลี่ยนชื่อปฏิบัติการเล็กน้อย Hider Snapdragon เอาตั้งตรงนี้ มีเงินต้นทุนอยู่เยอะ อัพไปเลย รอให้เงินเฟ้อลดค่อยอัพต่อ จากนั้นก็รอเวลา มีใครต้องการอะไรหรือเปล่า ยังไม่มี อัพความเร็วเขตชนบท เอากฎหมายสากลกับความช่วยเหลือจากต่างประเทศ ต้องการอะไรไหม ไม่มี 1 ปีผ่านไป อัพน้ำกับ พยาบาล ไม่ใช่ อัพการแพทย์ สาธารณสุข พุดดิ้งโอลี่ มาถามที่รัฐโดยตรง การศึกษาไปไม่ถึงเหรอ รู้สึกจะมีคนอ่านออกเขียนได้เพิ่มขึ้น ใช่ไหม 10 แห่ง สกูลซัพพลายกับสร้างโรงเรียนใหม่ เป็นโปรเจกต์ใหม่ มากันแล้ว นี่ขนาดเอาหัวหน้าชนเผ่ามาแล้วเนี่ย เราจะมากันเร็วอีก ไฟฟ้า ลืมจ้างทหารเลย ผมมาโคตรใกล้เลย ชิวออกไป ยังจะมากันอีก กูอัพ telecom กับอัพ PR ก่อน แล้วก็ Anti Corruption แล้วก็เป็นประชาธิปไตย ซึ่งกูไม่น่าทำเพราะเดี๋ยวมันต้องมีการเลือกตั้ง แล้วพวกแม่งก็จะมาขัดขวาง นั่นไงมีการวางแผนการเลือกตั้ง วางแผนใน3 ปีแล้วกัน ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งเอาใจประชาชนมาก ต้องการเดินเปิดแมปครับ Stable ได้หนึ่งที่ อะไรซับไซทีวีคุณต้องการเงินครับขอเก็บภาษีหน่อย Air Strike ไปก่อนเลย ทหารอีกหนึ่งกอง แล้วไปฝึกทหารเพิ่มแต่เงินเป็นรายปีเยอะอยู่ละ มันมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ยไปกันเมืองก่อน โอ้ไม่น่ากันทันละ มันยึดทางเหนือไปหมดละ อัพไอ้นี่ก่อน อัพ security ไฟฟ้ากูอัพไปแล้วนะยังไม่ถึงอีกเหรอ ไฟฟ้าขาดแคลนสุดๆ โอ้ยเมื่อไหร่เงินจะมาวะเนี่ย อีก1 เดือน เงินมา Anti Corruption ขั้นสุดขีด Anti Corruption เพราะว่ามีสถานีตำรวจเลยทำอย่างรวดเร็วได้ มีโอกาสโดนขัดขวางสูง เรื่องการเลือกตั้ง ลิมิตพื้นที่แล้วกัน เสียหนึ่งชื่อเสียง กลับบ้าน ยึดได้ไม่กี่พื้นที่เองว่างงานเขตชนบท ยังไม่ได้อัพเลย เงินกูหมดตูดครับ1 เดือนเงินมาพอดี ว่างงานใช่ไหมเขตชนบท PR Anti Corruption ด้วย PR อย่าพึ่งเลยเก็บเงินไว้ก่อน เงินกูจะหมดตูด ฝึกทหารเลยแล้วกันอ่ะเงินกูหมดตูด เปิดแมปเร็ว สิทธิสตรีกูได้อยู่แล้วโอเคไม่ขัดกูด้วยนะเขตชนบทกับเขตภูเขาตาแมตช์ก่อนๆนี่ขัดอย่างเดียวเลย บ้านครอบครัวบ้านเรือนกำลังขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานจากโรงไฟฟ้าของรัฐบาลเรา ทำให้เป็นมิตรกับประชาชน โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ ปฏิเสธแล้วกัน ดูจะเปลืองเงินจัง ปฏิเสธจดหมายยังไม่ 100% กูยังไม่เอา PR เลย แล้วก็อัพ telecom กับ main road ไม่เอาเก็บเงินไว้ก่อน เขตบนแทบไม่โดนยึดเลย support level โคตรต่ำ ทุกพี่อยู่ต่อก่อนครับ ต้องการอะไร power station กูให้ไฟฟ้าไปยังไม่พออีกเหรอ อ่ะกูให้อีกหนึ่งขั้นแล้วก็อัพถนนด้วย ว่างงานเขตภูเขา อัพแบงค์ไปก่อน ต้องการนักบัญชีไปทำงานเป็นนักคณิตศาสตร์กันได้นะ พวกเองทั้งหลาย เปล่าประชาชนของข้า ความสงบสุข ไม่สงบเลย แม่งลดลง การประชาธิปไตยเป็นไปได้ด้วยดี มันกำลังเป็นไปได้ด้วยดี ทิ้งระเบิดไปซะ พาตาชิโอ เกี่ยวกับผลไม้เหรอ จัดไป แผ่นป่าพาตาชิโอก็ต้องมีพาตาชิโอสิ เลือกตั้งได้เลย จับหัวหน้าแม่งให้หมด อัพมันนี้ ฝึกงานเยอะๆ เห็นว่างงานกันนัก งานจบแล้ว ตรงนี้อยู่ที่เดิมนานเกิน พวกมึงต้องขอโทษ ไปทำงานกันซะ เอารถขนส่งไปให้ วางอาวุธซะ เงินเหลือเยอะมากจังหวัดนี้ เอ้ยเดี๋ยวเหลือนิดเดียวนี่หว่า โอเค ยึดได้2เขต พวกเองกลับไปหาลูกเมียกันได้ หรือแจ็คเดลจะชนะกันแล้วเหรอ ไปสกัดกั้นมันไว้ มีค่ายตรงนี้ไว้เฮ้ย ที่ก๊อกกิโล แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย ไอตรงนี้มันเอาใหญ่เว้ยเฮ้ย เองไปตรวจสอบตรงนี้ดิ ใจกองเงินกูเลยเยอะ กูอัพสรรพาวุธคลังแสงให้หมด ปิดข่าวเรื่องแอสไตล์อะเพิ่งโดนเองเหรอ อัพ ทำถนนลูกรัง มีการรายงานว่า ผู้คนได้รับยา สาธารณ เรื่องสุขภาพดีขึ้น ถือเป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ดี ปฏิเสธการสงบศึกครับ ขอโทษจ้า เพิ่มความแม่นยำของ airstrike แต่เพิ่มความหนาของ airstrike ไปทางนั้นให้หมด กูจะล้อมมึง ทีวี network มันไม่ได้ด้วยดี กลับได้ ใครชนะละ นี่คือสุดท้าย ถนน ทำถนนนิดเดียวเอง มึงต้องประกาศข่าวด้วยเหรอ เพิ่ม security ไปด้วย กูลืมอัพภูเขาได้ไงเนี่ย อุตส่าห์อัพออฟฟิศ เอาทิส เดี๋ยวมันตั้งนานแล้วมึงเพิ่งมาต่อต้านเอาตอนนี้บ้านเมืองมันเจริญไปนานแล้วไอ้พวกนี้นี่ ช่างหัวแม่งครับ เรื่องการงานทหาร คอร์รัปชันช่างไม่เป็นไรปฏิเสธ เราไม่สุดท้ายเว้ย เลือกตั้งได้เลย แอสไตขอโทษครับ ลด support level ไปเล็กน้อย Farmer กำลังเป็นไปได้ด้วยดี งั้นเดี๋ยวอัพอันนี้เพิ่มให้ สงบสุข จะโผล่มาอีกเหรอ โอเคจบในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครหลงเข้ามาดูก็ กดไลค์กดซับมาให้ผมหน่อยนะครับ